หากพูดถึงหนังจูออนที่สุดแห่งหนังผีสัญชาติญี่ปุ่นที่เคยสร้างปรากฏการณ์ความหลอนสมจริงเรียกเสียงฮือฮาเป็นกระแสปากต่อปากสำหรับคอหนังผีสยองขวัญรวมถึงผู้ชมทั่วไปให้สะพรึงไปตามๆกันมาแล้วทั่วโลก จูออนคือคำสาปของวิญญาณที่ตายอย่างทุกข์ทรมานในบ้านจนกลายเป็นความเครียดแค้นฝังแน่นไม่ไปไหนและนี่เองมาพร้อมกับคำสาปร้ายที่เตรียมหยิบยื่นรสชาติความหวาดผวาที่แสนเจ็บปวดให้กับทุกคนที่เข้ามาพัวพันทันทีและจะตามไล่ล่าเหยื่อไม่ยอมปล่อยจนกว่าจะตายเกิดคำสาปใหม่เช่นนี้วนเวียนต่อไปไม่มีวันจบสิ้น ในปีนี้จูออนจะกลับมาอีกครั้งและนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายคำสาปร้ายจะแรงขึ้นอีกหลายเท่าในภาคต่อปิดตำนานจูออน The Final Curse ผีแม่ลูกคายาโกะและโทชิโอะจะร้ายขึ้นสุดขีด มิซากิไซโชเป็นผีคายาโกะ คายาโกะซึ่งถูกฆ่าตายอย่างเลือดเย็นชีวิตเธอจึงจบลงด้วยความเจ็บปวดนับตั้งแต่นั้นครั้งนี้เธอคือตัวแทนแห่งแรงอาฆาตที่พร้อมจะหยิบยื่นความตายให้กับมนุษย์ทุกคนด้วยความสยองสุดขีดครั้งนี้เมื่อบ้านที่สิงสู่ถูกทำลายแรงอาฆาตจึงถูกปลดปล่อยออกตามล่าจนกว่าคำสาปจะสู่จุดจบ ไข่โคบายาชิเป็นผีเด็กโทชิโอะ ลูกชายของคายาโกะเด็กชายตัวขาวซีดที่ตามหลอกหลอนคุณไม่เลือกที่ครั้งนี้จะไม่ใช่แค่ลึกลับและอันตรายเท่านั้นพร้อมจะอาละวาดสิงสู่เพื่อปิดท้ายบทสรุปของคำสาปครั้งนี้ให้สยองเป็นที่จดจำไปตลอดกาล ฮาโลวีนนี้ร่วมปิดอาถรรพ์คำสาปร้ายปิดฉากขั้นสุดของความหลอนที่จะต้องจดจำไปตลอดกาล จูออน ผีดุ4ปิดตำนานโคตรดุ 29 ตุลาคมนี้ดุทุกโรงรับฮาโลวีน